สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเล่าสู่กันฟังวันนี้ก็บ่ายวันศุกร์ที่ 11 มิถุนายนปีพุทธศักราช 2564 นะครับ เจอกันในบ่ายแบบนี้ครับมีเรื่องราวที่จะมาพูดคุยกันเช่นเดิมแต่ว่าก่อนอื่นต้องแจ้งท่านผู้ฟังก่อนนะครับว่าสำหรับคนที่เป็นคอบอลทั้งหลายเนี่ย สรุปแล้ว ชัดเจนแล้วก็แน่นอนแล้วนะครับ NBT 2 HD ก็จะทำการถ่ายทอดสดฟุตบอลยูโรโดยคู่แรก จะเริ่มต้นเตะกันในเวลาประมาณ 2 นาฬิกาตามเวลาบ้านเรานะครับของคืนวันศุกร์ที่ 11 มิถุนายน นะครับ ก็จะตรงกับเช้ามืดวันเสาร์คือเดี๋ยวท่านผู้ฟังอาจจะงงเอาเป็นว่าคืนนี้นะฮะ <laughs> คืนนี้ตอนตี 2นะครับเพราะถ้าเกิดบอกว่า ตี 2ของเช้าวันที่ 12 บางท่านนะครับบางท่านอาจจะไปคิดว่าเอ๊ะเป็นวันเสาร์หรือเปล่าก็วันเสาร์นะครับใช่แต่ว่ากลางคืนกลางวันของยุโรปกับของเราเนี่ยมันคนละเวลากันเอาเป็นว่าตี 2คืนนี้ก็แล้วกัน แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ 2 ทุ่มของวันเสาร์คือวันพรุ่งนี้คู่แรกก่อนคู่แรกในอิตาลีเจอกับตุรกี นะครับแล้วก็ 2 ทุ่มของวันเสาร์สวิตเซอร์แลนด์เจอกับเวลส์นะครับใครสนใจก็ติดตามชมการถ่ายทอดสดได้นะครับทางช่อง 2กดหมายเลข2นะฮะก็จะเจอเองหรือผมไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดเป็นอินเทอร์เน็ตเนี่ยจะดูได้หรือเปล่าแต่ไงก็แล้วแต่ถ้าดูทางทีวีภาคพื้นนะครับหมายถึงว่าระบบดิจิตอลธรรมดาธรรมดานี่แหละก็สามารถดูได้นะครับขอแสดงความยินดีด้วยนะครับอันนี้เป็น ความปรารถนาดีจากทางรัฐบาลโดย ท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับได้ให้ข่าวมาเมื่อช่วงสักพักหนึ่งนี้เองประมาณสัก 9 นาฬิกาเศษได้นะครับ เอาละครับ วันนี้วันศุกร์ครับท่านผู้ฟังครับช่วงแรกของรายการเราจะเป็นช่วงเล่าข่าวนะครับวันนี้คุยกันในเรื่องรถ พุ่มพวงนะครับ มีคำแนะนำว่าควรจะทำความสะอาดทุกวันนะครับเพื่อลดความเสี่ยงกับการรับเชื้อและการเผยแพร่เชื้อโควิดพูดคุยกับนายแพทย์บัญชาค้าของ รองอธิบดีกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขนะครับในช่วงเล่าข่าวครับส่วนอีกช่วงหนึ่งจะเป็นช่วงเล่าอนาคตนะครับวันนี้เรื่องของกอนช. สั่งการให้ มีการบริหารจัดการน้ำทั่วประเทศนะครับพร้อมกับเดินหน้ามาตรการที่จะรับมือกับฝนในปี 64 10 มาตรการด้วยกันนะครับได้พูดคุยกับ คุณสำเริงแสงผู้วงรองเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือว่าสทนช.นะครับในช่วงเล่าอนาคตครับ วันนี้รายการเล่าสู่กันฟังเราจะมอบกระปุกออมสินต่อยอดการออมจากธนาคารออมสินนะครับจำนวน2รางวัลด้วยกันเพียงแค่ ท่านผู้ฟังร่วมสนุกนะครับด้วยการส่ง SMS มาตอบคำถามกันนะครับที่หมายเลข 422-1075 422-1075 หรือว่าทาง Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังก็ได้นะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์ เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีนะครับวันนี้2ท่าน2รางวัลเท่านั้นนะครับส่วนจะเป็นใคร เดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับนอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเล่าสู่กันฟังและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนนะครับทางรายการ จะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีเพียงเดือนละ1ท่านเท่านั้นนะครับเพื่อที่จะมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านนะครับมาถึงช่วงของกิจกรรมครับ ให้ข้อมูลกับท่านผู้ฟังก่อนนะครับ ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินครับได้เปิดโครงการสินเชื่อเพื่อธุรกิจท่องเที่ยวรายเล็ก โดยให้วงเงินสินเชื่อนะครับรายละไม่เกิน 500,000 บาท ระยะเวลาการผ่อนชำระ 5 ปีนะครับอัตราดอกเบี้ยคงที่ 5 ปีเท่ากับร้อยละ 3.99 ทวนอีกครั้งนะครับธนาคารออมสินเปิดโครงการสินเชื่อเพื่อธุรกิจท่องเที่ยวรายเล็กวงเงินสินเชื่อสูงสุดรายละ 500,000 บาทนะครับโดยมีระยะเวลาการผ่อนชำระไม่เกิน 5 ปีนะครับอัตราดอกเบี้ยคงที่ 5 ปีเท่ากับร้อยละ 3.99 นี่เป็นข้อมูลนะครับส่วนคำถามครับเราถามท่านผู้ฟังว่า โครงการสินเชื่อเพื่อธุรกิจท่องเที่ยวรายเล็กที่ธนาคารออมสินได้ดำเนินการอยู่นะครับจะมีวงเงิน สินเชื่อสูงสุดรายละไม่เกิน 500,000 บาทคำถามคือระยะเวลาการผ่อนชำระ นานกี่ปีส่งคำตอบมานะครับ SMS 4221075 Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับสำหรับรายชื่อผู้โชคดีครับประจำวันที่ 10 มิถุนายน เมื่อวานนี้นะครับจากจังหวัดนนทบุรีขอแสดงความยินดีกับคุณพัชรีสังวานนะครับส่วนข่าวประชาสัมพันธ์ครับ ธนาคารออมสินนะครับตั้งเป้าหมายในการที่จะเพิ่ม วงเงินช่วยผู้ประกอบการ SME นะครับด้วยการให้สินเชื่อเพื่อธุรกิจท่องเที่ยวรายเล็ก โดยมีวงเงินสินเชื่อสูงสุดรายละไม่เกิน 500,000 บาทนะครับระยะเวลาผ่อนชำระ นาน 5 ปีอัตราดอกเบี้ยคงที่ 5 ปีเท่ากับร้อยละ 3.99 แล้วก็ปลอดชำระเงินต้นในช่วงปีแรกนะครับผู้ที่มีสิทธิ์ขอสินเชื่อต้องเป็นบุคคลธรรมดาหรือเป็นนิติบุคคลก็ได้นะครับใช้บุคคลเป็น ผู้ค้ำประกันการขอสินเชื่อไม่ต้องใช้หลักทรัพย์และบสย.ในการค้ำประกันนะครับธนาคารออมสินได้ใช้ การผ่อนปลนหลักเกณฑ์การพิจารณาโดยจะดูจากรายได้ในอดีตของกิจการเป็นหลักนะครับเนื่องจากว่าธนาคารทราบดีว่าปัจจุบันนี้กิจการต้องขาดรายได้เพราะว่าได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 ผู้ที่สนใจก็สามารถลงทะเบียนขอสินเชื่อ ในโครงการดังกล่าวผ่านทางเว็บไซต์ของธนาคารออมสินได้นะครับเพื่อให้เจ้าหน้าที่ติดต่อกลับหรือว่าติดต่อโดยตรงที่สำนักงานสินเชื่อธุรกิจธนาคารออมสิน ทั้ง 82 แห่งทั่วประเทศนะครับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปสามารถลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการและค้นหาสถานที่ตั้งของสำนักสินเชื่อในจังหวัด ต่างๆได้ทางเว็บไซต์นะครับ www.gsb.or.th .or.th ครับ เอาละครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงเล่าข่าวครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันเรื่องราวของรถพุ่มพวงนะครับมีคำแนะนำว่าควรจะทำความสะอาดทุกวันเพื่อลดความเสี่ยงต่อการติดเชื้อต่างๆนะครับพูดคุยกับนายแพทย์บัญชาค้าของรองอธิบดีกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขนะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณหมอครับ
ครับสวัสดีครับคุณพีรพัฒน์ท่านผู้ฟังครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ ก่อนอื่นนี่แหมสถานการณ์ถามนิดนึงคุณหมอรู้สึกจะมีคนหันมาประกอบอาชีพนี้เยอะขึ้นไหมฮะ ในช่วงนี้
ถูกต้องครับด้วยเหตุผลก็หนึ่งก็กิจการร้านรวงต่างๆเนี่ยก็ตกงานไปโรงงานก็ปิดไปเยอะนะครับ
เหรอฮะอ๋อ ใช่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 
เพราะฉะนั้นอาชีพนี้เนี่ยคนอยู่บ้านมันต้องมีรถเข้าไปส่งถึงที่นะครับ
ครับ ฮะ
แต่ปรากฏการณ์ที่เรายังเจออยู่ก็คือโรงงานยังมีสายพานผลิตอยู่
ครับ
แคมป์คนงานก่อสร้างนะครับซึ่งเป็นลูกค้าประจำเลยนะครับของกลุ่มของรถพุ่มพวงเนี่ยก็ต้องการอยู่นะฮะ
อ๋อ
ประกอบกับบ้านเรือนต่างๆเดี๋ยวนี้ก็ไม่มีใครอยากไปตลาดกันนะ คือย้ำสถานการณ์ตลาดก่อนนะครับว่าวันนี้เนี่ยมาตรฐานในการประเมินตลาดเนี่ยกรมอนามัยรับผิดชอบนะฮะ
ครับ อ๋อครับ
ซึ่งขณะนี้เราก็ประเมินบนออนไลน์ด้วยไทยซอฟโควิด คือตลาดทั้งหมดทั้งสิ้นที่เข้ามาประเมินเราเนี่ยประมาณ 2,000 กว่าแห่งนะครับเอาภาพรวมๆว่า
ครับ
80% ผ่านครับอีก 20% เนี่ยไม่ผ่าน
ครับ
นะฮะ แต่ถ้าไปดูของกทมจะหนักกว่านี้อีกเพราะว่าของเรานี่บนออนไลน์ถูกไหมฮะของกทมก็จะส่งเจ้าที่ไปสุ่มตรวจเลย
ฮะฮะ
นะฮะกทมเนี่ยผ่านประมาณร้อยละ ไม่ถึง 80 นะครับของเขาต่ำกว่าของบนออนไลน์เยอะ
โอ้โห ครับ
ผ่านแค่ 64%
64เกินครึ่งหน่อยเดียวเองนะฮะ
ครับไม่ผ่าน 36% นะฮะ
อ๋อ ครับครับ
ผมคิดว่าขณะนี้ปรากฏการณ์ตลาดคนก็เริ่มกังวลมากขึ้นโดยเฉพาะยิ่งที่สถานการณ์ว่าโรงงานบ้างตลาดบ้าง สลับไปสลับมาขณะนี้
ครับ
และแถมยังมีแคมป์คนงานอีก
ใช่
เพราะฉะนั้นตอนนี้รถพุ่มพวงก็เลยกลายเป็นสิ่งที่ ต้องจับตาดูว่าเอ๊ะรถพุ่มพวงถ้าไปขายคนกลุ่มนี้ถูกไหมครับ
ครับ
ไม่ไปขายที่โรงงานก็ไปขายที่แคมป์ไม่ขายที่แคมป์ก็ไปรับของจากตลาดนึกออกไหมฮะ
นึกออกฮะนึกออกแต่ผมใช้บริการอยู่เหมือนกันคุณหมอ
มันเหมือนกับ รถพุ่มพวงอยู่ท่ามกลางแหล่งแพร่เชื้อ
ใช่ใครต่อใครก็ไม่รู้แหละมา
ใช่แต่ผมเรียนก่อนนะครับคุณบิรพัฒน์ว่าพูดอย่างนี้ไม่ใช่พี่น้องที่ฟังอยู่นะจะเลิกซื้อของจาก
ครับ อ๋อไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
รถพุ่มพวงนะครับไม่ใช่นะฮะ
เราก็ต้องมีวิธีของเราด้วยใช่ไหมคุณหมอ
ความหมายผมก็คือ ใช่ครับผมเรียนเบื้องต้นก่อนครับอาหารไม่ได้เป็นตัวแพร่เชื้อนะครับ
อ่าครับ
นะฮะเพราะว่าอาหารรถพุ่มพวงส่วนใหญ่ก็ไม่ได้แช่น้ำแข็งนะครับถ้าแช่น้ำแข็งอาจจะเก็บเชื้อได้นานเป็นเดือนนะท่านไปหยิบสัมผัสก็โดนแต่อาหารเนี่ยนะถ้าท่านไม่สัมผัสโดยตรง
ครับ ครับ
ท่านมีการเอาไปปรุงให้สุกอันนี้ก็ปลอดภัย
อ่า
แต่ถ้าท่านไปจับก็ล้างมือซะก่อนไปปรุงให้สุกแล้วก็โอเคเช่นกันไม่มีปัญหาก็คือใช้วิธีล้างมือเป็นหลัก
ครับ
ทีนี้จุดที่จะเป็นปัญหาคือตรงนี้ครับ ผู้ที่ทำรถพุ่มพวงนะครับไปซื้อของที่ตลาด ไม่ได้ป้องกันตนเองครับคุณบิรพัฒน์
โอ้
เช่นไปพูดคุยเป็นเวลานานกับพ่อค้าแม่ค้าที่มีเชื้อ
ฮะ
แล้วในตลาดเราก็รู้อยู่แล้วว่าบรรดาที่ระบาดหนักไม่ใช่ลูกค้านะ
อ่าครับ
เป็นพ่อค้าแม่ค้าเพราะว่าเขาอยู่กันนานหน้ากากก็ใส่ไว้นานๆไม่ไหว
ครับ
แถมอากาศไม่ค่อยระบายด้วยในตลาดเราคงเห็นอยู่
ครับ
คือที่ประเมินมาตลาดสิ่งที่ไม่ผ่านเนี่ยอันที่หนึ่งก็คือมาตรการของการเว้นระยะ
เว้นระยะ
มันจะเว้นได้ไงคุณวีรพัฒน์ตลาดที่ซื้อของคนนะครับ
มันติดกันใช่ไหมอืม ครับ
คนที่ซื้อของคนก็ต้องเข้าไปคนก็ต้องเยอะนะอันที่สองที่ไม่ผ่านเลยก็คือเรื่องของ การควบคุม ทางเข้าทางออก
ครับ
เพราะฉะนั้นใครจะเข้ามาอะไรยังไงก็เลยคนที่มีเชื้อเข้ามาโดยไม่ได้คัดกรองก็เยอะนะในตลาดถูกไหมครับ
เหรอฮะอ๋อ
อันที่สามเนี่ยคนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้านั่นแหละที่เป็นปัญหามาขายเสร็จไม่ได้สวมหน้ากากกินข้าวร่วมกันบ้างแล้วก็มีปัญหาอากาศไม่ระบายพอไอจามก็ฟุ้งอยู่ในนั่นแหละครับมันก็เลยเป็นเหตุว่าพอพ่อค้ารถพุ่มพวงเข้าไป
ครับ โอ้โห
ท่านไม่ได้ซื้อของเดียวๆตรงนั้นเพราะเต็มคันรถอ่ะ
ครับ
มันก็ต้องเลือกกันนานนี่แหละ เลือกไปเจ้านี้ไม่มีเชื้อเจ้านี้มีเชื้อไปเจอโชคดีเจ้าที่มีเชื้อดันคุยนานด้วย นั่นแหละครับเป็นเหตุให้พ่อค้าไปติด แต่ถ้าพ่อค้าคนนี้ติดแล้วส่วนใหญ่ก็คนแข็งแรงก็ไม่มีอาการเช่นกัน
โอ้อันนี้น่ากลัวนะฮะ
นี่จะเป็นประเด็นได้ว่าพอเขาไปขายของในพื้นที่
ไม่รู้เลยอ่ะโอ้
แล้วเขาก็ดันไม่สวมหน้ากากหรือเผลอเลอไม่สวมก็ไปอีก
ครับ
หยิบจับแค่จมูกตนเองไปจับไม้จับมือไม่ว่าแต่ไปจับธนบัตรก็ตามไปจับข้าวของก็ตามอาจจะปนเปื้อนไปในอาหารได้
ครับ อ๋อ
นะแต่ย้ำนะครับว่าถ้าท่านล้างมือดีก็ไม่ติดเช่นกันนะครับนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นโดยข้อเท็จจริงขนาดนี้เราก็ไม่ค่อยเจอนะครับว่า ไอ้คนที่จะไปติดเชื้อจากพ่อค้าแม่ค้าที่ขายรถพุ่มพวงเนี่ยมันจะเยอะมากมายจนกระทั่งเป็นปัญหานะฮะ
ครับ
อาจจะมีบางรายที่อาจจะติดต่อกันได้บ้างโดยเฉพาะคนที่รู้จักสนิทและพูดคุยกันนานกับพ่อค้ารถพุ่มพวงเนี่ยอาจจะเป็นประเด็น
เนี่ยคุณหมอผมฟังถามนิดนึงคือบางทีด้วยความไว้เนื้อเชื่อใจกันเนี่ยเขาคิดว่ามันไม่น่าจะมีฮะอันนี้มันเราคิดถูกเราคิดผิดนะคุณหมอ
ครับ ถูก อันนี้ผมเรียนคุณวีรพัฒน์นะครับมาตรฐานทุกวันนี้ภาษาแพทย์หรือภาษาวิชาการว่า
<laughs> ครับ
universal precaution
อ่าฮะ
แปลว่าปฏิบัติมาตรฐานสากลเสมือนว่าทุกคนมีเชื้อหมด
ต้องคิดอย่างนั้นก่อนนะอันดับแรก
ถูกต้องครับไม่ใช่เฉพาะพ่อค้ารถพุ่มพวงนะครับ
เออ ครับ
ขึ้นแท็กซี่ท่านก็ต้องปฏิบัติ
สันนิษฐานไว้ก่อน
ไปคอนโดขึ้นลิฟต์คนที่อยู่ลิฟต์นั้นหน้าตาดีมากหล่อด้วยท่านก็ต้องสวมหน้ากาก
ครับ เออเพื่อความปลอดภัยนะฮะอืม
ถูกไหมครับ มันก็คือเป็น universal precaution มาไม่ได้บอกว่าเฉพาะพ่อค้านะฮะ
ครับครับ
ท่านเองก็ต้องใส่เขาก็ต้องพ่อค้าก็ต้องใส่ไปที่ไหนก็ต้องใส่
ใช่ตัวท่านเองด้วยตัวท่านเองด้วยแหละเออ
ถูกต้องครับ เพราะฉะนั้นถ้าสองคนใส่โอกาสติดเชื้อแลกเปลี่ยนกันไม่เกิน 1% ครับ
ครับก็โอเคนะ1%
นะครับผม อันนั้นถ้าบอกว่ารถพุ่มพวงแพร่ไหมยืนยันไม่ได้เป็นแหล่งแพร่หลัก
ครับ
ยกเว้นเท่านั้นเองว่าถ้าพ่อค้านั้นเกิดไปซื้อของตลาดและไม่ป้องกันตนเองก็อาจจะติด ติดแล้วถ้าเขามีการสวมหน้ากากเว้นระยะ
ครับ
ไม่พูดคุยนานกับลูกค้าหรือลูกค้าไม่ปล่อยโอกาสให้ตัวเองไปพูดซะเยอะๆก็โอกาสติดก็น้อยแถมลูกค้ายังสวมหน้ากากซื้อเสร็จแล้วมาล้างมือเอาของไปปรุงสุกกินอันนี้ไม่ติดครับยืนยัน
อ่าฮะ เออ ไม่ติดอ๋อยืนยันได้เลย
ครับผม
ครับเพราะฉะนั้นก็เป็นวิธีการแต่ว่าหลักๆในเวลาที่เราจะดูว่ารถพุ่มพวงคันไหนเขาดูแลตัวเองยังไงเนี่ยมันมีหลักยังไงบ้างคุณหมอฮะ
เรื่องรถเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยเรายังมองถึงเป็นความสะอาดเป็นความปลอดภัยในช่วงสถานการณ์โควิดเนาะ
ครับ
เพราะว่าอย่างน้อยที่สุดถ้ามันพลุงพลังข้าวของถุงที่ใส่มันเปื้อนเนี่ยก็อาจจะเป็นแหล่งสะสมเชื้อโรคซึ่งอาจจะไม่ใช่เฉพาะโควิดถูกไหมฮะ
เออฮะ ครับ
ก็อาจจะรวมไปถึงเชื้อโรคอย่างอื่นด้วยแต่ถ้ารถของท่านนะครับโดยเฉพาะจุดสัมผัสต่างๆซึ่งจะเป็นไปได้ว่าตัวทั้งลูกค้าเองก็ตามเช่นตะกร้าภาชนะที่สวมนะครับ
ครับ
ลูกค้าก็ต้องไปเลือกไปจับด้วยมือเปล่าซึ่งคงไม่มีใครใส่ถุงมือเนาะ
ใช่ เออ
อันนี้แหละครับจะเป็นประเด็นเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้จุดสัมผัสสำคัญไม่ว่าภาชนะใส่ผักใส่ปลาหรือใส่วัสดุที่ท่านขายนะครับ
<laughs> ครับ
ก็ควรจะทำความสะอาดเช็ดถูเนี่ยทุก1 ชั่วโมงครั้งหนึ่ง
หนึ่งชั่วโมงครั้งอืม
หรือระหว่างโดยปกติเนี่ยกฎหมายก็บอก2 ชั่วโมงแต่ว่าถ้าท่านมีลูกค้าถี่ๆก็ต้องเช็ดถี่ขึ้นก็แนะนำมาสักชั่วโมงละครั้ง
ครับ
แต่ง่ายๆครับทุกครั้งที่จอดเสร็จแล้วขายเสร็จเช็ดซะ
เทสซะอ๋อ
นะครับเพื่อรับลูกค้ารายต่อไปถูกไหมครับ
อ๋อครับครับ
ถ้าเป็นเช่นนี้นะมันจะเป็นการป้องกันไอ้ที่เช็ดเนี่ยท่านก็ไม่ต้องไปเอานอมาพ่นนะฮะเพราะมันหลายตังค์ แอลกอฮอล์นี่ไว้ถูเช็ดมือแต่ใช้ไฮเตอร์ผสมน้ำหนึ่งส่วนไฮเตอร์1 ส่วนนะ
ครับครับ
น้ำ5 ส่วนหรือโซเดียมไฮโปคลอไรต์เนี่ยนะ
ครับ
ชุบผ้าแล้วก็เช็ดพอแล้วครับสามารถฆ่าเชื้อโควิดได้
เอ๊ะ คุณหมอขออนุญาตเอ่ยชื่อนิดนึงบัดนี้ถ้าพูดภาษาชาวบ้านจะเข้าใจกว่าถ้าเกิดใช้น้ำยาเดตตอลได้ไหมฮะ
ครับ เด็ดตองก็ได้ครับไม่ได้ห้ามครับนะเดี๋ยวจะกลาย
ก็ได้นะฮะ ครับครับอันนี้ไม่ได้โฆษณานะคุณหมอเพียงแต่ว่าชาวบ้านเข้าใจง่ายดี
พอจะโฆษณาครับแต่ที่ถูกกว่าเด็ดตอนก็คือโซเดียมไฮโปคลอไรต์หรือไอตัวไออะไรอะไอไฮเตอร์บ้านเราอะ
ครับครับ ไฮเตอร์อ๋อ
ครับนั่นแหละดีที่สุดแล้วก็ถูกด้วย
ดีที่สุดเออครับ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 
ครับ อันนี้เรียนท่านเราไม่ได้โฆษณานะ
ครับครับครับ
ยี่ห้ออะไรก็ได้ที่เป็นโซเดียมไฮโปคลอไรต์นะ
อ่าฮะ
โอเคทีนี้ในเงื่อนไขตรงนี้เนี่ยผมเรียนว่าถ้าพนักงานนะครับต้องแต่งตัวให้ดูดีด้วย
ครับ
ดูดีไม่ต้องใส่สูทนะครับหมายถึงว่าสวมหน้ากากนะครับเสื้อผ้าต้องสะอาดนะฮะ
รัดกุมหน่อย
ถ้าเป็นไปได้ก็ครับก็ต้องปกปิดร่างกายชิ้นส่วนต่างๆนี่ให้มันปลอดภัยว่าไม่ไปสัมผัสอะไร
กับ
นะครับที่จะรับเชื้อเข้ามานะครับอันนี้ก็จะช่วยให้ลูกค้ามั่นใจ
เออ
แล้วก็ป้องกันสินค้าของท่านที่จะปนเปื้อนเชื้อโรคเข้าไปด้วยนะครับแต่ที่สำคัญกว่านั้นคือคัดกรองตัวเองทุกวันครับคุณพีรพัฒน์
กลับ
ก่อนออกจากบ้านไปขายของทบทวนตัวเองหน่อยว่าหนึ่ง พ่อค้าไปสถานที่เสี่ยงมาไหม
กับ
ต้องยันว่าไปแน่เพราะไปซื้อของมาขายถูกไหมครับ
ใช่ใช่
สองท่านมีพฤติกรรมเสี่ยงไปตลาดไหมเช่นหน้ากากก็ไม่สวมพูดคุยกันนาน
อ่าฮะ
แล้วยิ่งรู้ไทม์ไลน์คนที่ท่านไปคุยด้วยเป็นโควิด อ้าวอยู่ใกล้เกิน5นาทีระยะ30เซนอันนี้เสี่ยงสูงแล้วครับแต่ยังไม่สำคัญนะว่าท่านมีอาการเจ็บคอไอและท่านปกปิด
ฮะ นี่แหละ
อันนี้แหละครับ
อันนี้แหละอันนี้แหละอันนี้แหละ
ท่านไปที่เสี่ยงก็ใช่แล้ว
ใช่แล้ว
สองท่านพฤติกรรมก็เสี่ยงก็ไปแล้ว
กับ
นะถามท่านมีอาการไอจามน้ำมูกครบแล้วไม่มีอย่างอื่นครับห้ามไปขาย
เออนี่แหละ
เพราะว่าท่านไปขายแล้วเกิดแพร่เชื้อไปจะมีเหมือนคดีที่เกิดขึ้นมาแล้วนะครับว่า
ครับ
มีรายหนึ่งไปทำให้แพร่เชื้อชาวบ้าน
ใช่ตรงนี้ผมถามนิดนึงคุณหมอครับเพราะว่าบางท่านเนี่ยอาจจะคิดว่าเออไม่เป็นไรหรอกบ้างเขาคงไม่รู้หรอกไอ้คำว่าเขาเนี่ยหมายถึงกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยฮะจริงๆมันเช็คได้ใช่ไหมครับคุณหมอว่าใครไปไหนมาไหนมาอะไรยังไง
ครับ มันไม่รู้ตอนที่ไปขายเพราะอาการไอจามไม่แสดงอาการเช่นอาการที่เจ็บคอไม่แสดงอาการ
ไม่รู้ตอนไปขายใช่ ตอนนั้นใช่
หายใจลำบากหายใจลำบากใครไม่สังเกตก็ไม่รู้นะครับ
ใช่ครับ
แต่พอท่านไปขายแล้วมันจะไปแดงเอาทีหลังตรงไหนครับตรงที่คนไปซื้อของท่านแล้วเกิดเป็นโควิดหรือวันหนึ่งนะท่านเองอ่ะป่วยหนัก
อ่า อ่า
ปอดมันทำงานไม่ได้ต้องเข้าโรงพยาบาลมันจะมีข่าวว่าพ่อค้าพุ่มพวงอะไรนั้นขึ้นหน้าหนึ่งเลยครับ
นี่แหละอันนี้แหละใช่เลยรู้เลยว่ามาจากไหน
เพราะนั้นผมเรียนท่านว่าปกปิดแทบจะยากมากในโลกนี้โลกนี้มันก็ดีตรงนี้แหละครับว่า
เออ
ในส่วนของการปกปิดตัวเองเนี่ยวันหนึ่งมันจะเปิดเผยขึ้นมาเพราะว่าท่านจะต้องป่วยแล้วถ้าท่านประมาทเลินเล่อคือท่านยังปกปิดคนอื่นนะ
กับ
ไม่ยอมไปโรงพยาบาลเนาะอาการมันก็แปลกนะครับมันจะลงปอดเร็วด้วย
ฮะ
แล้วท่านไม่ได้รับยาหรือรับยาช้าเท่าไหร่นะ ให้ออกซิเจนช่วยชีวิตท่านจะยิ่งยากขึ้นเท่านั้น
เออ
เพราะนั้นโรคนี้ไปปอดเร็วไม่ว่าอาการก็จะหนักด้วยเพราะนั้นเรียนย้ำนะครับสำหรับ
กับ
ผู้ประกอบการประกันพวงเป็นห่วงท่านมากกว่าที่จะคิดว่าท่านจะกระทบกับรายได้เนาะ
ฮะฮะอย่าไปคิดอย่างนั้นเลยอืม
เพราะอะไรเพราะว่าใช่ครับเพราะว่าถ้าเชื้อลงปอดแรงๆไม่เพียงแต่ประจานท่านว่าไปแพร่เชื้อคนอื่นแต่ปอดท่านจะไปเร็วและเสียชีวิตเร็วด้วยครับ
กับ อ๋อเอาเป็นว่าวิธีปฏิบัติถ้าจะต้องเข้าตลาดเข้าอะไรแต่มีอะไรคุณหมอฮะถ้าเกิดมีแอปพลิเคชันให้เราหรือว่ามี QR code อะไรก็แล้วแต่กรุณาดาวน์โหลดไว้ก่อนเพื่อป้องกันตัวเองด้วยใช่ไหมคุณหมอฮะ
ถูกต้องครับก็โดยปกติการคือตอนนี้กรมอนามัยแนะนำตัวนี้ครับไทยเซฟไทย
ครับ ไทยเซฟไทยเออ
เข้าไปใน Google นะครับแล้วก็คีย์หาคำว่าไทยเซฟไทยภาษาอังกฤษง่ายๆเนี่ยไทยเซฟไทยเนี่ย
กับ
แล้วดาวน์โหลดมาคัดกรองตัวเองทุกวันก่อนออกจากบ้าน
กับ
มันจะมีเครื่องมือบอกสูงเสียงกลางกลางต่ำแล้วก็มีเกณฑ์หลายร้อยหลายสิบข้อนะแต่ติ๊กง่ายๆครับแล้วมันออกมาแล้วดูปั๊บรู้เลยว่าตัวเองต้องปฏิบัติอะไร
ฮะ เออ
เพราะถ้าจะไปท่องจำว่ามีพฤติกรรมเสี่ยงไหมไปที่เสี่ยงไหม
โอ้มันเยอะมันเยอะ
มันไล่ไม่หมดหรอกครับแต่ว่าแอปมันทำให้แล้วและแอปนี้หนึ่งนะไม่ใช้ตามตัว
กับ อ่า
สองไม่เก็บข้อมูลท่านจะไปผับบาร์เราไม่ถาม
เรื่องท่าน
เราถามว่าไปที่เสี่ยงมา ท่านก็ไม่ต้องบอกว่าไปผับบาร์หรอกเพราะโปรแกรมมันไม่ให้ตอบอย่างนั้นตอบว่าไปเสี่ยงก็ติ๊กมาพอติ๊กเสร็จมันจะออกว่าเสี่ยงสูงปั๊บท่านก็อยู่กับบ้าน
อ๋อ ครับ ฮะ
เราเน้นให้ท่านประเมินตนเองถูกและปฏิบัติตัวถูกพอครับกรม
พออ๋อ
อนามัยไม่ต้องการข้อมูลท่านกลับมาแต่ท่านจะบริจาคข้อมูลให้กรมอนามัยโดยไม่มีชื่อมาอันนี้กรมเอาไปวิเคราะห์เชิงสถิติอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ก็ว่ากันไปท่านก็สมัครมา
ครับ ครับ ครับ
เราก็จะมีรางวัลให้ด้วยตัวนั้น
อ๋อทีนี้สำคัญคือคนที่ไม่อยากจะพูดความจริงหรือแม้โกหกได้แม้กระทั่งตัวเองเนี่ยคุณหมอน่ากลัวไหมฮะ
บอกเลยครับทุกวันนี้มันมีผลลัพธ์ที่ในทางลบเป็นปรากฏการณ์มาเยอะแล้วนะครับ
อย่าดีกว่านะฮะ
นะ อันนี้คือจะเรียกว่าอย่างโน้นนี้แหละครับผมคิดว่าท่านซื่อสัตย์ตนเองเท่ากับรักชีวิตท่านช่วยชีวิตท่าน
อ่า ครับ
ท่านซื่อสัตย์ตนเองก็ช่วยปกป้องคนอื่นด้วยโควิดนี่แปลกนะครับรักตัวเองเสมือนรักคนอื่นครับผม
ใช่ใช่เพราะฉะนั้นก็ช่วยกันดูแลด้วยนะครับมีอะไรจะเพิ่มเติมไหมครับคุณหมอฮะเชิญฮะ
ครับผม ก็ฝ่ายนี้ครับขณะนี้สถานการณ์เนี่ยมันวนรอบอยู่ที่หนึ่งนะครับ หนึ่งก็คือโรงงาน
ครับ
สองคือตลาดสามคือแคมป์สี่คือบ้าน ขณะนี้อยากเรียนให้ทราบว่าในวงรอบเหล่านี้อยากให้ท่านช่วยสนใจที่บ้านนิดนึง
ครับ
ถ้าก่อนเข้าบ้าน ท่านต้องคัดกรองตนเองเพื่อปกป้องคนที่รัก
ครับ
ก็ยังแนะนำไทยเซฟไทยเหมือนเดิมนะครับท่านไปที่เสี่ยงมาก่อนกลับเข้าบ้านก็ประเมินตัวเองหน่อยเอ๊ะเจ็บคอไหมไอจามน้ำมูกไหมหรือยังไม่มีอาการก็ตามนะแต่เพิ่งไปตลาดมาแล้วไปพูดคุยหน้ากากไม่ได้ใส่
ครับ
ช่วยสวมหน้ากากในบ้านด้วยขณะนี้ต้องเรียนว่าเชื้ออยู่ในบ้าน43%นะครับของประเทศนะ
อ่า ครับ ครับ
ข้างนอกยังต่ำกว่าอีกนะครับ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นตอนนี้คนชอบโทษว่าไปตลาดแล้วติดเชื้อไปโรงงานแล้วแพร่เชื้อผมเรียนนะครับหลังๆสอบสวนมาเชื้อไม่ได้ระบาดจากโรงงานครับ
ฮะ
มาจากคนที่บ้านเนี่ยอาจจะไปผับบาร์มาแล้วมาทำงานที่โรงงานเผลอๆคนที่บ้านน่ะไปเอามาจากไหนไม่รู้แล้วมาติดท่าน
อ๋อ
ท่านก็มาทำงานโรงงานก็ไปแพร่เพื่อนเพื่อนต่อ
ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้บ้านอาจจะเป็นยูนิตตั้งต้นที่ต้องคัดกรองก่อนเข้า
ครับ
และก่อนออกจากบ้าน คัดกรองก่อนออกจากบ้านป้องกันเพื่อนร่วมงานคัดกรองก่อนเข้าบ้านเพื่อป้องกันคนที่บ้านในท่านที่ท่านรักนะครับอยากฝากตรงนี้ไว้ครับ
ครับ ได้ครับเอาละครับวันนี้รบกวนคุณหมอแค่นี้ก่อนนะฮะขอบพระคุณมากครับวันนี้ครับ
ครับ ครับ
ครับสวัสดีครับนายแพทย์บัญชาค้าของนะครับรองอธิบดีกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขท่านผู้ฟังครับเรื่องของรถพุ่มพวงนะครับก็ ถึงแม้ว่าจะไม่ใส่ถุงมือในการไปจับจ่ายซื้อของที่รถพุ่มพวงแต่ว่าเมื่อซื้อเสร็จแล้วกลับเข้าบ้านปุ๊บ ล้างมือนะครับให้เรียบร้อยแล้วก็ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านต้องไปสัมผัสมาเนี่ยพยายามล้างมือทำความสะอาดนะฮะจะได้ไม่มีเชื้อเข้ามาเกี่ยวข้องกันเอาละครับนี่เป็นช่วงเล่าข่าวเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้า ช่วงเล่าอนาคตครับท่านผู้ฟังครับเรื่องของกอนชนะครับมี ข้อเสนอให้จัดการน้ำทั่วประเทศด้วยมาตรการ10มาตรการในการรับมือฝนปี64นะครับเป็นอย่างไรพูดคุยกับคุณสำเริงแสงผู้วงรองเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือว่าสทนชในช่วงเล่าอนาคตนะครับส่วนคำถามวันนี้ครับเราถามท่านผู้ฟังว่าธนาคารออมสินนะครับได้ เปิดโครงการสินเชื่อเพื่อธุรกิจท่องเที่ยวรายเล็กนะครับโดยมีวงเงินสินเชื่อสูงสุดรายละไม่เกิน 500,000 บาทคำถามคือมีระยะเวลาการผ่อนชำระนานกี่ปีส่งคำตอบมานะครับ SMS 4221075 Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้สักครู่ครับ